เฮ้ยมีใครมาช่วยถือไหมเกียรถือวะ
ถือให้ครับ
เอาคนอื่นดิ ไม่มีเหรอฝ่ายประชาสัมพันธ์
เนี่ยครับฝ่ายประชาสัมพันธ์สิ่งแวดล้อม
นี่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เหรอ อ้าวสัมภาษณ์คุณผมก่อน
ถ่ายรูปไม่ได้มาพี่ถือให้ก็ได้
อะไรก็ได้เอาเถอะ
รถแดงเนี่ยออกไป
วันนี้เราก็มาตรวจเอ่อควันดำรถเมล์นะ ที่อู่ที่สาธุประดิษฐ์นะทีแล้วตอนนี้ก็เพิ่งมีการปรับมาตรฐานใหม่ ก็ต้องขอบคุณทางกรมควบคุมมลพิษคือปกติควันดำเนี่ยเขาจะวัดค่าความทึบแสง คือถ้าควันดำเนี่ยทำให้ไอตัวกระดาษกรองที่ไป ไป เอาควันดำอัดผ่านเนี่ยมันจะทึบแสงถ้ายิ่งน้อยก็แสดงว่ายิ่งมาตรการมันเข้มข้นขึ้นแต่ก่อนเราใช้ค่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ปรับมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่ามันจะทำให้เอ่อเราคัดกรองรถที่มีควันดำได้มากขึ้นนะ
อย่างเงี้ยครับตัว standard ก็จะเซตไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือถ้าเกินปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยว่า
เอ่อ
fail
เทไว้นี้
อันนี้ pass อยู่แล้ว
ก็เป็นมาตรการที่จะทำให้น่าจะดีขึ้นได้นะเดี๋ยวแต่ก็ค่อยๆนี่ถ้าคนไหนเจอรถควันดำแจ้งเบาะแสมาแล้วถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาที่แทปปิ้งฟองดูได้เลยนะครับ เอ่อเพราะว่าบางทีมันก็จะมีรถที่ปล่อยควันดำอยู่ทั้งรถร่วม รถของขสมกเอง หรือรถบรรทุกอะไรก็ตามมานะถ้าเจอก็ส่งเข้ามาการปรับมาตรการนี้ก็เป็นการควบคุมร่วมกันระหว่างกรมควบคุมมลพิษกทม แล้วก็มีทาง ขนส่งทางบกตำรวจจราจรซึ่งมันหลายหน่วยงานรับผิดชอบร่วมกันนะ พระวงศ์เล็กก็ขอบคุณมากเลยครับอันนี้เป็น เป็นผู้ตรวจสอบเรื่อง รถเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ของ
อ๋อครับพอดีก็ต้องเร่งเพราะว่ามันจะเริ่มเข้าฤดูฝุ่นแล้ว ฤดูฝนมันใกล้จะหมดก็จะเข้าไปฤดูฝุ่นต้องรีบเร่งเรื่องนี้รถ เอ่อปล่อยควันดำกับเรื่อง เอาเรื่องคนในเรื่องควันดำผมอธิบายที่เรื่อง green list เอาไงเอา
ครับครับก็นอกเหนือจากเรื่องควันดำเนี่ยครับเราจะมีให้รถบรรทุกหกล้อขึ้นไปเนี่ยลงทะเบียน Green List นะครับต้องยื่นหลักฐานการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องมาในช่วงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเข้าใน Green List แล้วเนี่ยถ้ากทมประกาศเป็นเขต Low Emission Zone หรือวันที่ห้ามรถบรรทุกเข้าก็ยังสามารถเข้าได้อยู่ถ้าคุณไม่อยู่ใน Green List เนี่ยถ้าคุณเข้าไปเนี่ยจะผิดพรบบรรเทาสาธารณภัยนะครับก็เป็นโทษอาญานะครับปรับ สองพัน แล้วก็มีโทษหนึ่งเดือนเอ่อจำคุกหนึ่งเดือนด้วยนะครับอันนี้เป็น
ตอนนี้เราขยายเขตไปทั้งกรุงเทพแล้วแต่ก่อนเฉพาะวงแหวนชั้นใน
ครับ
ตอนนี้กรุงเทพห้าสิบเขตเลยห้ามเข้าเลยในช่วงประกาศ
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนถ้าเป็นรถสี่ล้อเนี่ยก็เข้า Green List ได้เหมือนกันเป็น Green List Plus แต่อันนี้จะไม่มีมาตรการเชิงกฎหมายมาบังคับนะครับคือถ้าคุณเข้าเนี่ยมันจะเป็นมาตรการเชิงบวกก็คือว่าถ้าคุณจะได้ใบเซอร์สามารถเอาไปเบิกสิทธิประโยชน์ต่างๆได้นะครับเช่นจอดรถในห้างฟรีหรือรับสินค้าอะไรต่างๆฟรีนะฮะแล้วก็เราก็มีดีลกับพวกค่ายรถยนต์ปั๊มน้ำมันนะครับให้เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องในราคาถูกนะครับอันนี้เป็นรถควันขาวควันดำช่วยหมดแต่วันนี้ที่เรามาตรวจเน้นเน้นรถควันดำนะครับ
อ่ะลองดู เฮ้ยมีน้ำไหลไว้คันนี้ ไม่ถ่ายถ่ายแต่ตอน อย่างนี้มันไม่ต้องแหย่ข้างในเหรอ สิบสองเลย มันปิดนะเนี่ย เราต้องเหยียบเอง ไปดูเขา
ผู้ว่าครับคดีนี้จะเป็นหน่วยควบคุมมลพิษโดยตรงเลยครับที่รับผิดชอบเรื่องควันดำของการวัดครับ ผมนี่จะเป็นของสิ่งแวดล้อมกทมครับ
โน่ ดูแลดีไหมเนี่ย
ดูแลอย่างดีนะ
ไม่มีหักไม่มีควันดำเลยเหรอ
ทุกครั้งจะต้องมีการไล่ไล่มันออกมาสองครั้งเพื่อให้ท่อสะอาดที่สุดหลังจากนั้นจะมาทำการวัดอีกสองครั้งโดยค่าต้องแตกต่างกันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวัดอีก สมัยก่อนผมอยู่ใต้โรงพยาบาลที่อยู่ที่ต้อยอยู่วัดวัด พอช่วงนี้ย้ายมาตรวจวัดควันดำนะครับตำรวจก็มีหน่วยตรวจวัดควันดำเหมือนกันครับครับ
เฮ้ยเอาไม่ออกเว้ย
ตอนนี้
เท่าไหร่นะ โหบุญบิดนะ
ครับ
ตอนนี้
บุญบิดสิบสี่กับสิบสาม
ทาง ทางเขตเนี่ยคือวัดตอนเช้าตอนบ่ายออกออกออก ทุกวัน
ได้พวกรถที่มันวิ่งคันดำๆที่ปล่อยอยู่มันมาจากไหนอะ
เป็นเป็นรถที่ไหน
รถสีแดงนี่แหละ
มันมีรถมิตซูอีซูด้วยกับสามยี่ห้อ
อ๋อ
แล้วแต่ละเขตแต่ละเขตไม่รู้ว่าดูแลกันยังไงแต่ที่เขตสี่นี่คือทุกเช้าอ่ะ
โอเค
ตลาดวัดก่อนออกวิ่ง
อ่ะสัมภาษณ์เลยไหมจะได้ไป อ่ะ สัมภาษณ์ก่อนไป นี่ไม่ไม่โดนรถดิ เดี๋ยวรถมันจะมาป่ะ มาพบมาดิตำรวจจราจรพอพอ
ตำรวจตำรวจ ท่านผู้ว่าเรียกอ่ะตำรวจมาถ่ายมาสัมภาษณ์ด้วย เชิญท่านผู้ว่าด้วย
ขอโทษนะคะ
มา
เอาไม้วางไว้ก่อนเอาไม้วางไว้ก่อน
เชิญเลยครับท่านผอ เฮ้ยเดี๋ยวฝากใครถือ ที่ขอเขต เขตอะไรนะ
โทรศัพท์เครื่อง อยู่บนรถเปล่า
ครับเอาเลยป่ะ ตอนนี้ก็เป็นพอเข้าถึงเดือนพฤศจิกายนก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝุ่นนะครับแล้วเราก็มีการเตรียมการตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะกรุงเทพมหานครเองก็จะมีสามปัจจัยหลักก็คือปัจจัยแรกคือสภาพอากาศที่ปิดก็คือพอช่วงฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันจะปิดลงมาทำให้การไหลเวียนอากาศไม่ดีอันที่สองคือเรื่องฝุ่นจากตัวรถยนต์โดยเฉพาะรถดีเซลที่มีการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์อันที่สามคือการเผาชีวมวลจากพื้นที่รอบข้างหรือไม่ในกรุงเทพมหานครเองพวกเผา พวกฟางข้าวอะไรเงี้ยนะครับวันนี้เราก็ปีที่ผ่านมาเรามีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มข้นเลยทั้ง กรมควบคุมมลพิษทั้งตำรวจจราจรทั้งตำรวจทางบกเรามีการปรับมาตรฐานควันดำให้เข้มข้นขึ้นนะโดยการวัดควันดำเนี่ยก็จะวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ทึบแสง ยิ่งวัดเปอร์เซ็นต์ทึบแสงน้อยเนี่ยยิ่งมีความเข้มข้นมากขึ้นแต่ก่อนเนี่ยกำหนดค่าทึบแสงไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาได้เอากระดาษกรองมาแล้วก็เป่าไอ้ควันดำผ่านเนี่ยถ้ามันทึบแสง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าไม่ผ่าน แต่ตอนนี้เราลดลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้มข้นขึ้นนะก็คือปรับจาก สามสิบ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มตรวจสอบอย่างเมื่อวานนี้เราก็ตรวจสอบไป เก้าร้อย คันนะ ก็มีควันดำอยู่ ยี่สิบเอ็ด คัน ก็จะเริ่มใช้มาตรการที่เข้มข้นนี้ตามในข้อมูลที่เรามีเราเชื่อว่าตัวนี้จะปรับปรุงแล้วจะทำให้ดีขึ้นประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าดูจากสภาพรถ อันนี้ก็จะเริ่มลุยแล้วก็ทั้งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทั้งขนส่งทางบกทั้งกรมควบคุมมลพิษทั้งตำรวจจราจรและกรุงเทพมหานครก็จะเริ่มตรวจจับด้วยมาตรฐานใหม่ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไป ส่วนมาตรการที่เราทำเพิ่มเติมคือเรื่องการห้ามรถบรรทุกเข้าในเขตกรุงเทพมหานครหรือว่า low emission zone นี้และได้ผลดีนะเราใช้เฉพาะวงแหวนชั้นใน แต่ว่ารถบรรทุกเกินหกล้อขึ้นไปถ้าวันที่อากาศไม่ดีเราประกาศเป็นเขตห้ามเข้าเนี่ย ถ้าคุณเอารถที่ไม่ได้อยู่ใน green list หรือว่าบัญชีสีเขียวเข้ามาคุณก็จะโดนออกใบสั่งโดยใช้อัตโนมัติใช้กล้อง ซี ซี ที วี ปีนี้เราขยายผลมากขึ้นคือไม่ใช่เฉพาะวงแหวนชั้นในละ กรุงเทพทั้งห้าสิบเขตเลย ถ้าวันไหนที่เราประกาศเป็นเขตเอ่อเป็นวันที่ควบคุมมลพิษควบคุมอากาศพิษเนี่ย รถคุณถ้าไม่อยู่ในในประกาศ green list ก็จะเข้าไม่ได้ งั้นคนไหนที่ ต้องการเอารถมาวิ่งในช่วงที่อากาศไม่ดีก็ต้องเอารถเนี่ยไปตรวจสภาพไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็สมัครเข้า Green List แล้วถ้าคุณเป็นรถที่ไม่ได้มาตรฐานดีอยู่แล้วเช่นรถ อี วี รถยูโรหกยูโรห้าอันนี้ก็เข้า Green List อัตโนมัติ แล้วก็มีกับมาตรการที่ร่วมมือกับภาคเอกชน ในการรถที่เป็นรถสี่ล้อนะอันเนี้ยเราไม่ได้บังคับเรื่องเข้ามาในเขตชั้นในแต่ว่าเราใช้เป็นเรียกว่า Green List Plus คือขอความร่วมมือนะถ้าใครไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองตอนเนี้ยก็จะได้ ลดลดราคาลงก็มีบริษัทรถยนต์ที่ร่วมกันเก้าบริษัทแล้วก็มีพวกบริษัทเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง ก็อยากให้พวกเราทุกคนนะมีส่วนร่วมในการปรับปรุงเรื่องคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานครที่ดีขึ้นนะครับก็ถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถสี่ล้อที่ใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยหรือจริงๆแล้วก็ทุกน้ำมันแหละไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซินหรือดีเซลไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องช่วงนี้ถึงต้นปีหน้าก็ได้รับ ส่วนลดในการให้บริการเพื่อจูงใจให้เราเนี่ย มีคุณภาพเครื่องยนต์ที่ดีขึ้นแล้วก็ปล่อยมลพิษน้อยลง
การตั้งจุดตรวจนี่เราจะเริ่มตั้งจุดตรวจเมื่อไหร่คะ
ผมว่าเริ่มตลอดเลยแต่ว่าใจเราเนี่ยเราไม่อยากให้ไปตั้งกลางถนนเพราะมันทำให้รถติดแล้วอาจจะเกิดปัญหาจราจรมากขึ้นถูกไหมเราก็พยายามมามามาตรวจที่ต้นตอเลยเช่นอู่รถเมล์เช่นอาจจะเป็นท่าเรือโรงงานอุตสาหกรรมนอกจากนี้เนี่ยพวกไซต์ก่อสร้างทั้งหมดในกรุงเทพมหานคร รถที่เข้ามาที่ไซต์ก่อสร้างก็ต้องเป็นรถที่อยู่ใน Green List ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยเราจะมีคำสั่งไม่ไม่ให้ก่อสร้างหรือไม่ให้ปฏิบัติการ มันก็จะขอความร่วมมือเพราะเราพยายามไปตรวจที่จุดเกิดเหตุมากกว่าตรวจบนถนนเพราะว่าตรวจถนนเนี่ยก็อาจจะทำให้รถติดแล้วก็เพิ่มปัญหาเรื่องมลพิษมากขึ้นแต่ก็ยังมีตรวจอยู่นะก็อาจจะมีตรวจตรวจอยู่บ้าง
การคุมการเผานะคะ ปีนี้กทมตั้งรับยังไงบ้างคะ
ทีนี้แล้วเนี่ยเราวันปีนี้เราทำเชิงรุกเลยเพราะว่าจากข้อมูลของปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นเลยว่าจุด hotspot อยู่ที่ไหนบ้าง ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีนาข้าวอยู่ประมาณเกือบเกือบแสนไร่ที่ผ่านมาเราก็มีเครื่องอัดฟางที่เข้าไปใช้แล้วก็ที่ผ่านมาเรา hotspot ในกรุงเทพค่อนข้างน้อยนะมันในการเขตกรุงเทพเราคุมได้ค่อนข้างดี แต่ตอนนี้เราเริ่มไปด้านนอกแล้วเราศึกษา hotspot เราเห็นเลยว่า เมื่อไรก็ตามที่เรามี hotspot ในเขตจังหวัดใกล้เคียงนะ แล้วก็สภาพอากาศติดอีกสามวันอ่ะฝุ่นในกรุงเทพจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยแล้วเราสามารถไปควบคุมจุด hotspot ที่อยู่ไม่ต้องไกลมากหรอกเอาแค่เพื่อนบ้านเราเช่นนครนายกเนี่ยมีจุดอะไรที่มีมีจุดหนึ่งที่มีการเผาค่อนข้างเยอะห้าพันกว่าไร่ ซึ่งท่านท่านที่ปรึกษาได้เข้าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะไม่เป็นพื้นที่ซึ่งมีการเป็นพื้นที่ที่มีปลูกข้าวต้นยาวคือต้นข้าวอยู่สูงสองเมตรเลยนั้นเขาไม่สามารถจะไปมัด ฟางข้าวขายหรือว่าไปแช่น้ำหมักเป็นปุ๋ยได้ ลำบากเพราะว่าเขาเองเกษตรกรก็มีข้อจำกัด นั้นก็เนี่ยต้องเข้าไปดูแต่เรากำหนดจุดแล้วที่มีปัญหาแต่การเข้าไปแก้เนี่ยคงต้องใช้ความร่วมมือหลายภาคส่วนก็อาจจะมีแนวทางที่ต้องต้องคิดแต่ว่าผมเชื่อว่าพอเรารู้ปัญหาชัดเจนเนี่ย ไอการแก้ปัญหาน่าจะตรงจุดมากขึ้นนั้นมันก็จะโฟกัสตรงจุดที่เห็นชัดเจนว่าเป็นจุดที่มีการเผาเมื่อปีที่แล้ว
ประเมินสถานการณ์ฝุ่นปีนี้จะหนักไหมคะ แล้วก็จะช่วงช่วงไหนต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคะ
คือถ้าได้ฟังกับท่านรัฐมนตรีสุชาติเองก็อาจจะมีปัญหาบ้างเช่นเรื่องแรงงานต่างชาติอาจจะมี น้อยนะทำให้แรงงานที่อาจต้องมาตัดพวกผลิตภัณฑ์การเกษตรจะหายากขึ้นทำให้เกษตรกรจะไปเลือกวิธีเผามากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องอ้อยซึ่งจะอยู่ทางภาคตะวันตกของเรา นี่เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ มีปัญหาแล้วก็เกษตรกรอาจจะมีคือในแง่ภาคเศรษฐกิจด้วยว่าปัญหาฝุ่นคือปัญหาเศรษฐกิจถามว่าทำไมเกษตรกรถึงเผาเพราะว่าเป็นวิธีที่ต้นทุนต่ำสุดใช่ไหมเพราะเราเองก็ต้องไปช่วยเกษตรกรเราไม่ได้ว่าเขาเป็นจำเลยนะเพราะว่าเกษตรกรเองก็อยู่ลำบากอยู่แล้วนะรายได้ เรื่องผลก็ราคาไม่แพงราคาถูกอ่ะถ้าเราเพิ่มต้นทุนให้เขาเนี่ยยิ่งให้เขาลำบากเพราะฉะนั้นทางออกคือต้องไปเข้าไปหาเขาแล้วช่วยเขาแก้ปัญหาด้วยก็ต้องเป็นแต่ว่านิสัยดีคือมีการบูรณาการทุกภาคส่วนมากขึ้นนะทั้ง ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทางกรมคมนาคมกระทรวงคมนาคมทางขสมกเองก็พยายามช่วยแก้ปัญหาที่ว่าการบูรณาการก็ทำให้เรา แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น
ผู้ว่าคะขอประเด็นน้ำนิดนึงอ๋ออ๋อที่มีใช่ไหมคะ
อาจารย์ขอมาตรการความเข้มข้นการลงโทษสี่ล้อรถยนต์รถเมล์เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยเรามีอะไรอยู่เนาะก็คือปกติเนี่ยมันจะเป็นห้ามห้ามใช้สิบห้า สามสิบวันก็ให้ไปแก้ไขตอนนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสิบห้าวัน คือต้องไปแก้ไขภายในสิบห้าวันไม่งั้นได้โดน หยุดห้ามใช้รถนะแต่ว่าอันนี้เป็นคนละพรบกับพรบรถใหญ่ อันนี้เป็นพรบจราจรธรรมดาเออก็ซึ่งมันก็เอ่อให้อำนาจเราเราไม่สามารถไปพ่นสีข้างหน้าได้แต่เราย่นเวลาลงให้ให้เป็นสิบห้าวันก็ต้องขอความร่วมมือกัน
ปัญหาน้ำท่วมนิดนึงค่ะเมื่อคืนฝนตกหนักถึงขั้นเป็นเลนบอมหรือเปล่าคะ
ก็คือก็ฝนตกหนักค่อนข้างเยอะนะส่วนหนึ่งก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องร่องความกดอากาศด้วยเพราะว่าอากาศหนาวที่ลุกเข้ามามันตอนนี้ถอยกลับไปร่องความกดอากาศต่ำก็เลยขึ้นมาอยู่ภาคกรุงเทพพอดีเลยก็คือเนี่ยมีฝนตกมากกว่าหนึ่งร้อยมิลหลายจุดเลยโดยเฉพาะบริเวณด้านเหนือก็คือแถวหลักสี่ดอนเมืองแล้วก็แถวบางนาพระโขนงแต่ว่าเมื่อเมื่อตอนสักตีหนึ่งมีท่วมหนักอยู่ประมาณยี่สิบจุดแต่พอตอนเช้าก็ลดลงไปหมดแล้วก็จะมีถนนหลักที่ท่วมอยู่ก็มีอ่อนนุชห้าสิบเก้า แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตกค้างอยู่ในซอยย่อยนะเช่นแถวท่าอากาศอุทิศแล้วก็แถวแถวเขตสวนหลวงก็มีหลายพื้นที่เหมือนกันก็วันนี้เร่งระบายออกก็เหลือวันนี้อีกวันหนึ่งนะวันนี้ก็มีโอกาสจะฝนตกหนักอีกวันหนึ่งนะจากนั้นเนี่ยความกดอากาศสูงก็จะค่อยๆแผ่ลงมาก็จะดันให้ร่องเนี่ยออกจากกรุงเทพมหานครลงไปด้านล่างก็วันนี้คงต้องเฝ้าดูจากเช้านี้เดี๋ยวก็ต้องไปตามเร่งระบายจุดจุดไอ้จุดย่อยต่างๆในพื้นที่หมู่บ้านต่างๆแต่ถนนหลักให้หมดนะครับถนนหลักที่ว่าเมื่อเช้าเราก็เรียนหมดแต่ว่าสภาพคลองก็น้ำสูงโดยเฉพาะคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรและคลองประเวศบุรีลมแถวด้านติดทางพระโขนงครับ
อาจารย์ครับจุดย่อยที่มันระบายได้ช้าปัญหามันจากอะไร
ก็คือคลองมันล้นไงพอคลองมันล้นเนี่ยเราก็จะดันน้ำออกได้ยาก แล้วก็มันก็จะมีจุดที่เหมือนกับเป็นแอ่งอะไรต่างๆก็ต้องไล่มาก็คือจาก จุดย่อยมาจุดใหญ่จุดใหญ่ก็ลงคลองแล้วปัญหาคือว่าคลองเต็มนั้นการดูดต่างๆก็จะทำได้ยากมากแต่คิดว่าก็น่าจะบรรเทาลงเช้านี้นะถ้ามีตรงไหนจุดติดค้างก็แจ้งมาที่ท่านที่ลองดูว่าได้จะได้ลงมาดูละเอียดให้
อาจารย์จากการติดตามถนนหลักที่ท่วมขังเนี่ยใช้เวลาแต่ละจุดนานแค่ไหนยังไง
คือเมื่อเช้าที่ที่เมื่อคืนที่พี่โฟกัสอยู่ก็คือตรงลาดที่ห้าแยกลาดพร้าวนะผม มันเริ่มท่วมประมาณนะห้าทุ่ม ก็น่าจะลงประมาณตีสามอะผมว่าก็สักสามสี่ชั่วโมงสำหรับฝนร้อยมิลถือว่าก็ก็ทำผมว่าก็พอใจในระดับหนึ่งนะแล้วที่ที่สำคัญคือเมื่อเช้ามาก็ถนนสายหลักก็แห้งเกือบหมดแล้ว แต่อย่างที่บอกว่าซอยย่อยยังมีระบบเรื่องการดูดที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่ากับถนนสายหลักก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง จะมีที่น่าจะเป็นในแถวลาดกระบังก็มีบางจุดเหมือนกันแถวเคหะหกเก้า ครับ
อาจารย์ครับท่อระบายน้ำของเรากับการรองรับฝนร้อยมิลตอนนี้มันถือว่า สมเหตุสมผลเพียงพอแล้วยัง
คือท่อระบายน้ำเราเนี่ยส่วนใหญ่ทำเพื่อฝนประมาณหกสิบมิลลิเมตรถ้าเกิดถึงร้อยมิลเนี่ยก็จะใช้เวลาในการระบายออกเราก็พยายามปรับนะเห็นได้ว่าเรามีการปรับพวกเส้นหลักๆหรือว่าเส้นซอยหลักเยอะแต่ว่าการทำเนี่ยมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าทำทีก็รถติดทั้งเมืองเลยให้ทั้งซอยเลยแต่ตอนนี้ทำสร้างการที่อยู่ปรับก็ให้ใหญ่ขึ้นก็รถติดนั้นมันต้องค่อยๆทยอยทำไม่จะก่อให้เกิดปัญหาเยอะแต่ก็เชื่อว่าซอยหลักๆเราก็เริ่มทำไปค่อนข้างเยอะแล้วก็จะก็ต้องใช้เวลานิดนึง
อาจารย์ค่ะการก่อสร้างริมถนนวิภาวดีนี่ที่เป็นจุดบอดอย่างหนึ่งไหมที่ทำให้เกิดน้ำท่วม
ครับ แต่การ
บางเขตแจ้งวัฒนะค่ะ
ครับ การก่อสร้างเราจะทำได้ค่อนข้างดีนะผมคิดว่าจนมันอย่างเมื่อเช้าเนี่ยวิภาวดีไม่ท่วมเลยเชื่อว่าคูน้ำวิภาวดีเนี่ยทางกรมทางหลวงทำได้ค่อนข้างดีแล้วมันก็ค่อนข้างสมบูรณ์นั้นถามว่าแถวแจ้งวัฒนะท่วมเนี่ยเชื่อว่ามาจากที่คลองเปรมประชากรล้น เพราะคลองเปรมเนี่ยด้านเหนือก็มีปัญหาเรื่องหลายเรื่องนะเช่นเรื่องไอ้สภาพคลองที่มันขุดลอกยากมันยังมีผู้ ประชาชนที่ยังยังลุกล้ำอยู่ในคลองอยู่พอลุกล้ำอยู่ในคลองเนี่ยเราไม่สามารถจะไป ขุดลอกได้ดีเพราะว่าถ้าขุดลอกไปบ้านก็สไลด์สไลด์ลงคลองได้แต่จุดไหนที่ทำเขื่อนได้เราก็ทำ ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดเรา ช่วยขยับขยายขยับขยายพี่น้องประชาชนจากคลองแล้วก็ทำเขื่อนให้ได้หมดเนี่ยจะเพิ่มไอ้ความจุของคลองได้ดีขึ้นให้เดียวของลาดพร้าวเลยลาดพร้าวก็มีประชาชนที่อยู่เยอะมากเราก็ต้องพยายามช่วย ขยับขยายเขาขึ้นมาบนที่ที่เหมาะสมแล้วก็ทำเขื่อนแล้วก็ขุดลอกคลองบนทาง
แต่ตรงวิภาวดีนี่เราจะมีการเร่งทางทางหลวงไหมคะให้เร่งก่อสร้างให้เสร็จเพราะว่าพอมันตกหนักๆมันมันท่วมขังเมื่อคืน
อ๋อหน้าไทยพีเอสใช่ไหมท่วมไหม
<laughs> ท่วมเมื่อคืนท่วมหนักอะค่ะ
อ่าอ๋อใช่ใช่เพราะว่าเขาจะมีการเอ่อเหมือนกับกั้นน้ำเพื่อทำการก่อสร้างก็เร่งตลอดอยู่ตลอดนะครับกรมทางหลวงก็ผู้รับเหมาเข้ามาคุยตลอดพยายามทำทางบายพาสน้ำแล้วลงกี่โมงครับ
อ่าน่าจะดึกอยู่นะคะเมื่อคืนผู้ประกาศออกไปดูตอนเที่ยงคืนก็ยังแบบน้ำท่วม
ใช่ใช่ อ๋อแต่ว่าเช้าได้แห้งแล้วล่ะนะครับ
อาอาจารย์อย่างอย่างการจราจรที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิระตอนเนี้ยค่ะ
อาจารย์มัน
จะมีมีความคืบหน้าในการเปิดใช้ตรงนั้นเมื่อไหร่
คือแล้วตัวตัวเส้นทางจราจรถนนสามเสนหน้าวิทยาเนี่ยยังปิดอยู่เพราะว่าทางรฟมเนี่ยเข้าใจว่าเขาจะมีแผนในการซ่อมตัวอุโมงค์ซึ่งถ้าเปิดใช้ไปแล้วสุดท้ายต้องมาปิดแล้วมันจะมีเรื่องความปลอดภัยของคนที่ต้องผ่านสัญจรอาจจะต้องทำเรียกเป็นกำแพงลึกเลย เพื่อลงไปกู้อุโมงค์ ในระยะยาวนะเพราะตอนนี้ก็ยังปิดอยู่แล้วเราพยายามบริหารจราจรตามสภาพที่มีอย่างเมื่อเช้าเราก็เปิดถนนภายในวชิระนั้นคนที่มาตึกทีปังกรเนี่ยสามารถเข้าทางถนนสุโขทัยได้ก็แบ่งเบาถนนสังคโลกออกมาส่วนในการจราจรจากสะพานตังฮีเนี่ยเราก็ดูเรื่องจราจรจากรถยนต์จากโรงเรียนเป็นหลักก็ให้ลงลงตังฮีแล้วก็สามารถเลี้ยวขวาได้ก็ผมว่าก็พยายามปรับตามสภาพที่มีแล้วเอารถพวกรถ shuttle bus มาช่วยเอาเรือมาช่วยอ่ะ ว่าสถานการณ์ก็น่าจะ ดีขึ้นในระดับหนึ่งนะแต่ก็ต้องดูทุกวันเลยพยายามปรับตามตลอดทุกวัน
อาจารย์ขอถามเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวนิดนึงได้ไหมคะหลังจากที่เรามีการปรับขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งที่สองเป็นยังไงบ้างคะ feedback
เข้าใจว่าเผอิญมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะ ก็เข้าใจว่าก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่ในวันนี้เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึงว่า feedback เป็นยังไงก็ต้องต้องเรียนจริงว่าเนี้ยเราไม่ได้อยากขึ้นเลยนะเรื่องค่าโดยสารแต่ว่าเป็นภาระจริงเพราะว่า ไอ้ค่าจ้างที่เราที่มีทำสัญญาเดินรถไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างแพงใช่ไหมก็คือรวมแล้วก็เกือบแปดพันล้านบาทสายต่อหนึ่งต่อสองแต่ว่าเราเก็บรายได้แค่สองพันกว่าล้านแต่ว่าเราต้องเอาเงิน งบประมาณส่วนอื่นอ่ะมาหกพันล้านเนี่ยมาชดเชยซึ่งหกพันล้านเนี่ยก็มีคนพี่น้องประชาชนมากที่ไม่ได้ใช้รถสีเขียวสายสีเขียวเนี่ยต้องมาร่วมจ่ายตรงนี้ไงมันก็ทำให้เอ่อมันอาจจะไม่ค่อยเป็นธรรมและไม่ยั่งยืนแล้วสุดท้ายแล้วมันคงต้องสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง อันนี้ก็พยายามทำแล้วก็พยายามให้ประชาชนได้ผลกระทบ น้อยที่สุดนะแล้วก็แต่ว่ามันก็เป็นความจำเป็นซึ่งอันนี้มันก็หลีกเลี่ยงยากนิดนึงครับ
มีแนวทางที่ว่าจะปรับลดหลังจากนี้อีกไหมคะหรือว่าอาจจะต้องเป็นราคานี้ตลอดไปเลย
ก็คงต้องหาโอกาสต่อรองทีคือแล้วมันจะมีสัญญาสัมปทานตัวแม่ซึ่งมันจะหมดนะอีกประมาณ สี่ห้า ปีข้างหน้าถ้าเกิดเราสามารถร่วมสัญญาแล้วก็เจรจาต่อต่อรองทีเดียวเลยได้ก็อาจจะทำให้ราคาถูกลงได้นะแล้วก็ทีนี้พยายามหารายได้อื่นมาเสริมเช่นรายได้ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการค้าไม่ใช่ค่าโดยสารเช่นการค้าในสถานีโฆษณาต่างๆซึ่งปัจจุบันเผอิญในสายสีตอนออกขยายมันออกไปไกลอ่ะไม่อยู่ในเมืองนั้นมูลค่าเชิงพาณิชย์ก็ยังได้ไม่เยอะถ้าเกิดเราสามารถเพิ่มมูลค่าเชิงพาณิชย์เพิ่มได้ก็อาจจะช่วยชดเชยจากค่าโดยสารได้ก็พยายามทุกทางนะครับแต่ว่าก็เรื่องไอ้การต่อรองกับ ผู้ให้สัมปทานเราก็พยายามนะแล้วก็แต่เผอิญเป็นคำสั่งศาลให้เราให้เราต้องจ่ายด้วยอ่ะมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาล โอเคไหม
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะเรียบร้อยไม่มีนะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ว่าถ่ายรูปกับป้ายไวนิลประชาสัมพันธ์พี่พี่ขอสมก
ผ่านหมดเหรอ เอาได้ได้ อันนี้ผ่านไหมอันนี้
ผมควบคุมมลพิษด้วยนะครับ
เอาตรวจดิ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปทำงานแล้วอันนี้มีอะไรได้ ตรงนี้เหรอ
ครับสิ่งแวดล้อมกทม พี่กรมควบคุมมลพิษพี่ขอสมกขออนุญาตถ่ายรูปร่วมกันครับผม
อ่ะโอเคงั้นเราปิดเลยเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำท่วมก่อน
มามา
ขอบคุณมาก